สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เอาลืมเลย ฮานอยของเรารอบที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ฮานอย พิเศษมารูดนะคะ มารูด3มาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ปกติก็คือหลุดค่ะทุกคน หลุดโลกไปเลยนะคะ หลุดโลกไปเลย นะโลกไปแล้วก็ VIP ก็มานะทุกคน มาแบบรูด3นะคะ แค่นี้นะคะ มาเด่น1นะ มา1 3นะทุกคน นะคะ ประมาณนี้ เห็นไหม 2เด้งบอก นะจ๊ะ ได้4เด้งนะวันนี้นะคะ ประมาณนี้อ่ะ รอบใหม่ รอบใหม่กันเลยนะคะ รอบใหม่ อ่ะ วิ่งรูดเลยนะคะ 3ฮานอย ขอเวลา10นาทีเด้อ วิ่งรูด2 0 1,200นะคะ เจาะนิดเดียวนะพรุ่งนี้ไม่เยอะเลยหวยอะแบบ เอาแบบ 02 04 06 09 24อย่างนอ26 46 23 03นะคะ 03เด่น นี่นะคะ เด่น4 6 8ยังเลยแป๊บหนึ่ง4 6 8 พวกนี้เด่นมาได้ทุกตัว
แล้วปวดขี้ไม่ใช่อะไรมันจะมันประสายมือเองไม่เข้าบ้านกูห้องน้ำ ปวดขี้จริงๆไม่รู้เล่น ไปก่อนนะ
โอเคนะคะ
ปวดขี้ไง
เดี๋ยวออกมาใหม่ก็ได้
นึกว่าทำอะไรเสร็จแล้วไม่เสร็จสักที เดี๋ยวบอกไม่มีอะไรขังเลย ขี้ก่อนไม่ไหว
ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะวัน2นะคะเด่น4นะคะ40 43 47 6ก็62 65 69 8ก็81 84 87นะคะ ประมาณนี้นะคะ เด่น วินได้แบบนี้นะคะ ใครชอบก็ตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพียงแค่แนวทางนะคะขอให้ทุกคนโชคดีเลยปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ